ครับ สวัสดีครับ ผมอุกฤษประเสริฐแสงครับ บริษัท Best Storage ครับ จำหน่ายชั้นวางสินค้าทุกชนิดครับผม ก็ที่เราเห็นข้างหลังนะครับเป็น selective rack นะครับ selective rack เนี่ยจะเป็นชั้นวางของหนักนะครับ ก็คือวางพาเลทเราสามารถปรับระดับขึ้นลงได้ด้วยคนนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเลยนะครับ ก็โดยที่เราถอด pinlock แบบนี้นะครับออกแล้วก็ตก beam ขึ้นนะครับ แล้วก็ทุกๆ เจ็ดสิบห้า เซนเราสามารถปรับขึ้นลงได้ตามขนาดของพาเลทแต่ว่าที่ของดูโฮมเนี่ยเราเซต ระดับตามลูกค้าใช้งานตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ โดยการในส่วนของ pinlock เนี่ย นะครับ ในเมืองไทยเนี่ยจะมีทั้งแบบ pinlock แบบนี้ นะครับ แล้วก็ใช้น็อตล็อก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะอันเนี้ยคือบางคนมองเหมือนไม่สำคัญนะครับ แต่ถ้าหายไปเนี่ยอันตราย เพราะว่า beam เนี่ยสามารถที่จะหลุดได้ง่ายถ้าไม่มี pinlock ฉะนั้นถ้า pinlock หายเนี่ยพาเลทมันอาจจะด้านล่างเนี่ยอาจจะงัดขึ้นไปแล้วทำให้ beam ข้างบนหลุดเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ อันเนี้ยคือหัวใจของ selective rack เลย จริงๆแล้วแบบในเมืองไทยที่เห็นกันได้ใช้กันบ่อยๆ เป็นน็อตตัวผู้กับตัวเมียนะครับ จริงๆการทำงานเหมือนกัน ถ้าเทียบกันระหว่างน็อตกับ pinlock นะครับ pinlock เนี่ย สามารถที่จะ ปรับขึ้นลงได้ง่ายสำหรับลูกค้าที่ต้องการการ movement ของหลากหลาย แล้วก็นั่นปรับระดับได้เองนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการปรับยาวๆเนี่ย ใส่น็อตจะดีกว่า เพราะว่าโอกาสที่จะหายน้อยกว่า เพราะมันถูกล็อกด้วยตัวเมียด้านหลัง คือสำหรับความนิยมในการใช้ pinlock ในเมืองไทยนี่จะน้อย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ใช้งานเนี่ยจะไม่ค่อยได้ปรับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้เป็นน็อต เพราะว่าลูกค้ากังวลเรื่องความปลอดภัย การถอดยากกว่านะครับ หรือว่าการจะหลุดยากกว่า pinlock ก็เลยหลังๆมาความนิยมของ pinlock เนี่ย เริ่มน้อยลงสำหรับ pinlock กับน็อตจริงๆแล้วการใช้งานไม่แตกต่าง คือวัตถุประสงค์การใช้ pinlock เนี่ยเข้าถอดออกได้ง่ายเร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไร แต่สำหรับลูกค้าที่ไม่ประสงค์ที่จะ ถอดนะครับ ก็ใช้เป็นน็อตก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น น็อตตัวผู้ที่สอดเข้าไปแล้วล็อกด้วยน็อตตัวเมีย หรือจะเป็น pinlock ขัดเอาไว้ก็ถอด beam ไม่ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่กังวลว่าจะต้องเลือกอะไรระหว่างน็อตหรือ pinlock นะครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเรานะครับ เราจะดูแลนะครับ เลือกสิ่งที่สุดให้กับลูกค้า ดังสโลแกน The best one for you เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณเสมอ